สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ไอก็มาอยู่ในพื้นที่ของบางนานะครับ ตอนนี้ไอเพิ่งลงมาจาก BTS บางนา แล้วก็เดินมาได้สักพักหนึ่งประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะอยู่กันที่สุขุมวิทอีสเกตละ แต่ที่เนี่ยไม่ใช่ประเด็นของผมที่จะพาทุกคนมาดูนะครับ ประเด็นแรกเลยคือทุกคนเห็นโครงการตรงนั้นใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นโครงการของอนันดาเหมือนกัน ซึ่งเป็นโครงการเมื่อ สี่ ปีที่แล้วที่เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าได้ข่าวว่าเขาโซเอาไปหมดแล้ว แล้วก็ดันมามีห้องหลุดโอประมาณเกือบ สิบ ห้องหรือ ยี่สิบ ห้องเนี่ยก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากให้ทุกคนมาดูโครงการนี้กัน เพราะว่าห้องที่เขาขายหมดแล้วแล้วโซเอาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับคือเขาจะแต่งให้ครบหมดแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแต่งครบของเขาเป็นแบบไหน ผมก็เลยอาจจะเทียบห้องตัวอย่างกับห้องจริงให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วทั้งสองห้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องจริงหรือห้องตัวอย่างที่เขาเคยทำเนี่ยตอนนี้เขาขายทั้งคู่เลยนะครับ หากคุณดูแล้วทุกคนดูแล้วสนใจนะครับก็ค่อยคอมเมนต์หรือว่าติดต่อมาอีกทีก็ได้นะครับ และคอนโดที่ไอ้พาทุกคนมาดูวันนี้นะครับ ก็คือคอนโด Ideo Mobi Sukhumvit Eastpoint นั่นเอง จากที่เราเดินมาสักพักนะครับทุกคนเราก็จะเจอกับโครงการตรงนี้ละเรียบร้อย ซึ่งที่เราเดินเดินทางมาเนี่ยเราเดินทางมาจากทาง BTS บางนาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราตรงไปหน่อยนะครับ มันจะเป็นตรง BTS Bearing ซึ่งในโซนของ Bearing เนี่ยจะมีของกินร้านอาหาร หรือว่ามีคอนโดอีกเยอะแยะมากมายเลยในโซนนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกับโครงการ Ideo Mobi Eastpoint นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ตอนนี้เราเข้ามาในโครงการแล้วนะครับ ทุกคนเห็นตรงฝั่งนั้นไหมครับ จะมีฟู้ดทรัคเข้ามาขายของให้เรากินในโครงการกันด้วยนะครับหากทุกคนเข้ามาชมโครงการนี้จริงๆ ก็สามารถสอบถามนิติก็ได้นะครับ ว่าฟู้ดทรัคเขาจะมีวันไหนบ้างนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดูห้องกันนะครับ ผมอาจจะ insert ส่วนกลางให้ดูเล็กน้อยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาโฟกัสแค่ในส่วนของห้อง แล้วก็เปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆเลยว่าห้องจริงกับห้องตัวอย่างเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูห้องกัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้อง One Bed Standard แล้วนะครับ พื้นที่ของห้องนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ไอจะเทียบห้องจริงกับห้องตัวอย่างที่เราอยู่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือในพื้นที่ของห้อง living นะครับ พื้นที่แรกคือโซฟานั่นเองนะครับ พื้นที่ที่สองนะครับก็คือ ในส่วนของชั้นวางทีวีนั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ ในส่วนของห้องนอนของเรา เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้สามารถเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าวิวห้องตัวอย่างที่เราจะซื้อกับห้องจริงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับวิวตรงนี้ก็จะเป็นวิวเมืองนั่นแหละครับ เราก็คิดว่าเราอยู่สูงที่สุดละสำหรับวิวที่เราหันหน้าออกไปฝั่งทางบางนานะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นเป็นในส่วนของไบเทคแล้วก็แบงคอกมอลล์ที่กำลังจะสร้างขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ kitchen หรือว่าครัวกันต่อเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของ kitchen นะครับที่ทางโครงการเนี่ยเขามอบมาให้ครับ เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะครับ จะเปรียบห้องตัวอย่างที่เราอยู่ณตอนนี้กับห้องจริงให้ดูนะครับ ว่าครัวเนี่ยให้มาเหมือนกันไหมมีเตาไฟฟ้ามีฮูดดูดควันให้แบบนี้ไหมนะครับ แล้วก็ระเบียงครับ บอกเลยกว้างมากๆ และส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็จะมีตัวประตูปิดอย่างเงี้ยให้ มาครับมี rain shower เราอาจจะติดตั้ง rain shower ตรงนี้แบบใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ และอีกห้องหนึ่งนะครับที่ไอซ์พาทุกคนไปดูนะครับ จะเป็นห้อง one bed เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นแบบ Sexy Bath แล้วเราไปดูกันดีกว่าว่า Sexy Bath ของเขาเนี่ยครับเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน และนี่ครับเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ไอพาทุกคนมาดูนะครับ ห้องนี้ครับเป็นขนาด one bed เป็นแบบ Sexy Bath นั่นเองนะครับ ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ตารางเมตร และในส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของ Kitchen นั่นเองนะครับ และทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นพื้นที่ area สำหรับการวางตู้เย็นนั่นเองนะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้อง living room นะครับ ที่เขาวางโซฟา แล้วก็ชั้นวางทีวีเอาไว้แบบนี้ ดูวิวห้องนี้กันนะครับ แล้วก็ในวิวของห้องนี้นะครับ เราจะได้เป็นวิวของ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ และฝั่งตรงข้ามที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็น ไอ ดี โอ เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็น Eastgate นั่นเองนะครับ เป็นคอนโดที่สร้างก่อนที่จะสร้างคอนโดที่นี่มานะครับ แล้วก็นี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขา built in เป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้ ทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าห้องจริงเนี่ยจะมีให้แบบนี้ไหม เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะทำเป็น compare ไว้ให้ ในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็ ที่ให้มาแบบนี้เหมือนกัน และสำหรับห้องนี้นะครับที่เป็นแบบ Sexy Bath นั่นเองนะครับผมชอบ ห้องนี้มากก็คือในส่วนของ อ่างอาบน้ำนั่นเองนะฮะอ่างอาบน้ำครับจะเป็นของ American Standard นะครับที่เขาให้มาถือว่าผมว่ากว้างอยู่นะครับเราสามารถอาบน้ำนอนแช่ได้สบายเลยคือไม่เล็กจนเกินไปสามารถนอนดูหนังหรืออาจเราอาจจะติดตรงเนี้ยมาเป็นจออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันเพื่อที่แบบเอาไว้ฟังเพลงดูหนังได้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะตรงนี้ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับห้องที่พาทุกคนมาดูวันนี้นะครับ อย่างวันนี้นะครับที่ไอซ์พาทุกคนมาดูนะครับไอซ์อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพเลยว่าห้องจริงที่เขาขายกันกับห้องตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจไม่ว่าจะซื้ออยู่เองหรือว่าซื้อลงทุนนะครับ และในส่วนของราคานะครับ ห้องแรกที่เราไปดูนะครับจะเป็นห้อง one bed standard ใช่ไหมครับจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับและห้องนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับและใครที่ต้องการเช่านะครับในโซนของบางนาหรือว่าคอนโดที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย ค่าเช่านะครับของห้องแรกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับและห้องนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ และหากคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในไทยนะครับที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอาจจะแนะนำเพราะว่า yield เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยสำหรับห้องแรกนะครับ yield เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและห้องที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นห้องแบบ Sexy Bath ใช่ไหมครับจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับโครงการนี้นะครับที่ผมมาเปรียบเทียบให้เห็นห้องจริงและห้องตัวอย่างเลยนะครับและหากใครชอบนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ของผมเนี่ยที่ผมนั่งดูครับโคตรเงียบเหงาเลยอยากให้ทุกคนนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ